มีคนบอกว่าขับสี่เร็วขับหลังหลอก ขับหน้าใช้เพื่อซื้อของเท่านั้น แล้วทำไมรถครอบครัว 90% ถึงเป็นขับหน้าล่ะ RW วันนี้เราจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับขับหน้าขับหลังและขับสี่โครงสร้างของระบบส่งกำลังที่แตกต่างกัน และความแตกต่างในด้านประสิทธิภาพ เจ้านายช่วยกดไลค์หน่อย เริ่มจากรูปแบบขับหน้าที่เราใช้ในรถครอบครัวมากที่สุด ขับหน้าคือการใช้ล้อหน้าทั้งสองขับเคลื่อนรถไปข้างหน้า ล้อหลังแค่กลิ้งตามอย่างเดียว นี่คือโครงสร้างการส่งกำลังของรถขับหน้า แกนขับล้อหน้าจะอยู่ใต้เครื่องยนต์โดยตรง กล่องเกียร์และชุดเฟืองท้ายถูกผสานเข้าด้วยกัน กำลังจากเครื่องยนต์จะผ่านกล่องเกียร์และชุดเฟืองท้าย ตรงไปยังแกนขับล้อหน้า ระยะการส่งกำลังค่อนข้างสั้น พลังงานที่สูญเสียระหว่างการส่งกำลังจะน้อยกว่า ดังนั้นรถขับหน้าจะมีความประหยัดน้ำมันมากกว่า นอกจากนี้โครงสร้างยังมีความกระชับและเรียบง่าย ดังนั้นต้นทุนการผลิตจึงควบคุมได้ง่ายขึ้น นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรถครอบครัวถึงใช้ระบบขับหน้า แต่ก็ไม่ได้ไม่มีข้อเสีย นั่นก็คือการควบคุมไม่ดี อย่างแรกรถขับเคลื่อนล้อหน้าส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์ขวาง ซึ่งช่วยประหยัดพื้นที่ในห้องโดยสาร และยังช่วยให้เส้นทางการส่งกำลังของรถขับเคลื่อนล้อหน้าทำได้ง่ายขึ้น ซึ่งทำให้เมื่อการส่งกำลังไปยังเพลาขับจะไม่อยู่ที่ตำแหน่งกลาง เพลาขับจะมีการตอบสนองที่ไม่สมดุล การส่งกำลังไม่สมดุล และการส่งกำลังที่ไม่สมดุลนี้อาจไม่ชัดเจนในเวลาปกติ แต่เมื่อเร่งความเร็วทันที ความแตกต่างในการกระจายพลังงานจะแสดงให้เห็นชัดเจนขึ้น เพลาขับด้านที่ยาวกว่าจะมีแรงบิดลดน้อยลง เพลาขับด้านที่สั้นจะมีแรงบิดมากขึ้น อธิบายแบบง่ายๆ ล้อที่อยู่ด้านเพลาขับสั้นจะเร่งความเร็วได้เร็วกว่าด้านเพลาขับยาว ซึ่งจะทำให้ทิศทางของรถเบนไปทางด้านเพลาขับยาว จำเป็นต้องมีแรงเพิ่มเติมจากคนขับ จำเป็นต้องมีแรงเพิ่มเติมจากคนขับระบบส่งกำลัง กำลังม้าของรถยิ่งใหญ่ขึ้น ในการเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วแรงบิดเลี้ยวนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงพบเห็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าขนาดใหญ่ได้น้อยมาก นอกจากนี้รถขับเคลื่อนล้อหน้ามักจะมีเครื่องยนต์และเกียร์ที่ด้านหน้า แต่ด้านหลังไม่มีอะไรมาก โดยทั่วไปมักจะเป็นสถานการณ์ที่หนักด้านหน้าเบาด้านหลัง น้ำหนักที่ล้อหน้าจะสูงกว่า แรงกดดันของมันจะหนักกว่าปกติ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังรับหน้าที่ในการเลี้ยว และยังต้องทำให้มันขับเคลื่อนด้วย หากเปรียบเทียบกับล้อหลังมันต้องทำงานเหมือนหลายๆคน ในส่วนใหญ่ของเวลาผลกระทบจริงๆ จะไม่ได้มีมากนัก แต่เมื่อเข้าโค้งอย่างรวดเร็วตัวรถจะเอนตัวไปด้านนอก ล้อด้านในจะยกขึ้นเล็กน้อย แรงยึดเกาะของล้อแต่ละล้อจะลดลง นี่จึงทำให้ล้อหน้าด้านนอกของโค้งต้องรับน้ำหนักส่วนใหญ่ของรถทั้งหมด หากโค้งนั้นมีขนาดใหญ่และความเร็วสูง ดังนั้นการยึดเกาะของล้อหนึ่งล้อจะไม่สามารถต้านทานแรงเฉื่อยเชิงเส้นของรถได้ ดังนั้นแรงเฉื่อยจะผลักรถออกไป รถจึงไม่สามารถเข้าโค้งได้ ซึ่งก็คืออาการหน้าดื้อ โดยรวมแล้วรถขับเคลื่อนล้อหน้ามักจะราคาถูกประหยัดน้ำมันและมีพื้นที่มาก แต่การควบคุมในขีดจำกัดธรรมดา แต่ในฐานะรถบ้านทั่วไปไม่มีปัญหาเลย และรถขับเคลื่อนล้อหลังคือการเปลี่ยนล้อขับเคลื่อนไปที่ล้อหลัง ผลักรถให้ออกเดิน แม้จะเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งของล้อขับเคลื่อน แต่โครงสร้างของระบบส่งกำลังทั้งหมดกลับมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก นอกจากปอร์เช่ รถขับเคลื่อนล้อหลังส่วนใหญ่ยังคงมีเครื่องยนต์อยู่ที่ด้านหน้า หากต้องการถ่ายโอนพลังจากด้านหน้าไปยังด้านหลัง จะต้องมีเพลาขับที่วิ่งขนานผ่านตัวรถ เพลาขับนี้ไม่เพียงแต่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับรถ แต่ยังครอบครองพื้นที่ในแชสซีของรถ ทำให้พื้นที่สูงภายในรถลดลง และระยะการส่งกำลังยังไกลขึ้น พลังงานที่ถูกถ่ายโอนในกระบวนการจะสูญเสียมากขึ้นด้วย แน่นอนว่าการใช้เชื้อเพลิงก็สูงขึ้น แม้จะเพิ่มต้นทุนของรถและการใช้เชื้อเพลิง แต่มันมีความสามารถในการควบคุมที่ดีกว่ารถขับหน้ามาก ประการแรกรถขับหลังมักจะใช้เครื่องยนต์แบบตั้ง ซึ่งเหมาะกับเส้นทางการส่งกำลังแบบแนวตั้งในเวลาเดียวกัน ยังแก้ปัญหาแรงบิดเลี้ยวที่เกิดจากความยาวของเพลาขับที่ไม่เท่ากัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แต่เครื่องยนต์แบบตั้งจะทำให้ห้องเครื่องยาวขึ้น และเกียร์ก็ถูกวางในแนวตั้งเช่นกัน จะใช้พื้นที่ในห้องโดยสารมากขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เห็นรถที่มีหัวยาว ที่มีพื้นที่ในรถเล็กมักจะเป็นรถขับหลัง ประการที่ 2 โหลดแกนหน้าและหลังของมันสามารถจัดสรรได้อย่างสมดุล ล้อหลังมีการเพิ่มเกียร์ท้ายและเพลาขับ สามารถทำให้สัดส่วนโหลดของรถอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเหมาะสม ที่ 50 50 จึงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักหน้าเยอะหลังเบา ต้องเน้นที่ 50 50 ไม่ใช่สัดส่วนโหลดที่ดีที่สุด แต่เป็นการควบคุมที่สมดุลที่สุดในขณะเลี้ยว การเร่งความเร็ว เป็นวิธีการที่ให้ประสิทธิภาพในการควบคุมที่สมดุลที่สุด ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น การเคลื่อนที่ในเส้นตรง ประการที่ 3 ล้อที่ขับเคลื่อนและล้อที่เลี้ยวจะแยกออกจากกัน ล้อหน้าเน้นการเลี้ยว ล้อหลังเน้นการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวในการเลี้ยว ความแม่นยำในการชี้เป้า ความแม่นยำจะสูงขึ้น ประการที่ 4 ความสามารถในการเร่งความเร็วทันที และความสามารถในการปีนเขาจะดีกว่า ในการเร่งความเร็วอย่างรวดเร็ว น้ำหนักจะย้ายไปที่ด้านหลัง ทำให้ล้อหลังมีแรงยึดเกาะมากขึ้น ล้อหน้ากลับยกขึ้นเล็กน้อยมีแรงยึดเกาะที่แย่ลง และการส่งกำลังไปยังล้อที่มีแรงยึดเกาะจะทำให้ความสามารถในการขับเคลื่อนดีขึ้นแน่นอน ดังนั้นรถขับเคลื่อนล้อหน้าอาจเร่งจาก 0 1 0 0 กม.ชั่วโมงภายในไม่ถึง 7 วินาที แต่รถขับเคลื่อนล้อหลังสามารถเร่งจาก 0 1 0 0 กม.ชั่วโมงภายใน 5 วินาทีได้ทั่วไป เมื่อปีนเขาก็เช่นกัน น้ำหนักจะย้ายไปที่ด้านหลัง ล้อหลังมีแรงยึดเกาะดี รถขับเคลื่อนล้อหน้าเมื่อปีนขึ้นง่ายที่จะลื่น แต่รถขับเคลื่อนล้อหลังจะทำได้ง่ายกว่า ประการที่ 5 สามารถบอกได้ว่าเป็นข้อดี หรือสามารถบอกได้ว่าเป็นข้อเสีย นั่นคือรถขับเคลื่อนล้อหลังสามารถทำการดริฟต์ได้ ดังนั้นมันจึงดูเท่มาก แต่แก่นสำคัญของการดริฟต์คือการทำให้ล้อหลังลื่นในขณะเลี้ยว หากควบคุมรถได้ดี ก็จะใช้การทำให้ล้อหลังลื่นเพื่อทำให้รถเลี้ยว แต่ถ้าอยู่ในมือของคนทั่วไป นี่คืออุบัติเหตุจากการเลี้ยว แล้วการเลี้ยวที่ท้ายปัดเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็คือพลังงานที่ล้อส่งออก เกินกว่าค่าความเสียดทานแบบนิ่งสูงสุด ระหว่างล้อกับพื้น ล้อหลังจะลื่น ซึ่งก็คือการเลี้ยวที่ท้ายปัด เช่นหากมีกำลังเครื่องยนต์มากเกินไป หรือสภาพพื้นถนนลื่น ล้อหลังไม่สามารถยึดเกาะพื้นได้ แรงเฉื่อยจะทำให้หางรถพุ่งออกนอกโค้ง แต่ล้อหน้ามีการยึดเกาะที่ดี ยังคงอยู่ในท่าทางการเลี้ยว ในเวลานี้จะเกิดอาการท้ายปัดแบบเลี้ยวเกิน ยิ่งมีกำลังมากหรือในสภาพอากาศที่ลื่นมาก จะเห็นอาการท้ายปัดชัดเจนขึ้น ดังนั้นในภาคเหนือจึงไม่เหมาะกับรถขับเคลื่อนล้อหลัง พูดง่ายๆ คือรถขับเคลื่อนล้อหลังจะมีราคาแพงกว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้าเล็กน้อย และการใช้น้ำมันก็สูงขึ้นเล็กน้อย พื้นที่ก็จะเล็กลงแต่การควบคุมดีกว่า การเลี้ยวแม่นยำและคล่องตัว การเร่งความเร็วขึ้นเนินจะดีขึ้นมาก แต่ถ้าทักษะการขับขี่ไม่ดี ควรหลีกเลี่ยงการเลือกขับรถที่มีแรงม้าสูง และขับในสภาพอากาศที่ลื่น โดยเฉพาะตอนนี้รถไฟฟ้าหลายรุ่นเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลัง และยังหลีกเลี่ยงปัญหาพื้นที่เล็กได้อย่างสมบูรณ์ ปัญหาของเส้นทางการส่งกำลังยาว รถไฟฟ้าไม่มีเครื่องยนต์ มอเตอร์สามารถติดตั้งได้ทั้งที่เพลาหน้าและเพลาหลัง มอเตอร์เชนสามารถติดตั้งได้ทั้งที่เพลาหน้าและเพลาหลัง ต้นทุนก็เท่ากัน แน่นอนว่าควรเลือกขับเคลื่อนล้อหลังที่มีการควบคุมดีกว่า และตอนนี้มอเตอร์ทำให้แรงม้าถูกลง ดังนั้นในรถไฟฟ้ามีขับเคลื่อนล้อหลังที่มีแรงม้ามากมาย ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงรถที่มีแรงม้าสูงแบบขับเคลื่อนล้อหลังเมื่อซื้อรถ แรงม้า 200 ตัวเพียงพอสำหรับการใช้งานในครัวเรือน เมื่อเกิน 300 แรงม้ารถจะมีความดุเดือดมากกว่าคน คนทั่วไปไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้เกิดการลื่นและท้ายปัดไม่สามารถควบคุมได้ง่ายมาก ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมี ESP ระบบแรงดึง TCS เป็นต้น แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะลื่นอยู่ ในตอนหน้าจะพูดคุยเกี่ยวกับการจัดประเภทและข้อดีข้อเสียของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ในตอนต่อไปจะพูดถึงระบบส่งกำลังทั้งหมดให้ชัดเจน เจ้านายอย่าลืมกดติดตาม เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พลาดในภายหลัง